สวัสดีครับ เรื่องของข้อสะโพกหักในคนที่อายุเยอะนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีอันตรายมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็ ไม่ได้เป็นหมอกระดูกในการรักษาสะโพกหักนะครับ แต่ว่าผมได้ดูแลเคสเหล่านี้มาเยอะมากมายเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ผมเรียนปริญญาโทหรือที่เรียกว่า resident นะครับ หรือตอนเป็นนิสิตแพทย์นะฮะ หรือตอนจบมาแล้วก็ตามนะครับ คือได้ดูแลเคสเหล่านี้นะฮะ และมันไม่ใช่แค่ข้อสะโพกหักที่เราต้องกังวลนะครับ แต่ปัญหาอย่างอื่นที่ตามมาเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างในฐานะที่ผมเคยผ่าน เคสเหล่านี้มาทั้งหมดนะครับ ก็พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนิยวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับข้อสะโพกหักเนี่ยมันเป็นปัญหาซึ่งเจอได้ค่อนข้างบ่อยในผู้สูงอายุนะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมีปัญหาในแง่ของกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อการทรงตัวต่างๆ อาจจะแย่ไปนะครับ การทานยาบางตัวซึ่งทำให้มีปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับ แล้วก็หกล้มนะฮะ อาจจะเป็นการลื่นล้มสายตาไม่ดี บ้านเนี่ยจัดแล้วมันไม่ค่อย มันรกหรือมันมีอะไรวางไว้ที่พื้นแล้วสะดุดล้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาคืออาจจะมีกระดูกบางกระดูกพรุนอยู่ก่อน ข้อสะโพกก็เลยหักนะครับ การที่ข้อสะโพกหักเนี่ยจริงๆก็ผ่าตัดนะฮะ วิธีการรักษาคือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกดามสะโพกหรือว่าจะใส่เหล็ก อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคุณหมอกระดูกที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านการผ่าตัดเป็นหลักนะครับในการรักษานะฮะ แต่ผมจะบอกว่าปัญหาทางด้านอายุรศาสตร์ซึ่งผมเจอบ่อยมากๆในกลุ่มพวกนี้ก็คือเวลาสะโพกหักแล้วนะครับ จะทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะฮะหรือเคลื่อนไหวได้ไม่สะดวกก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาบางอย่าง อย่างแรกก็คือมีโอกาสเกิดลิ่มเลือดในร่างกาย ตรงขาข้างที่หักนั่นแหละครับ แล้วมันก็จะลอยไปที่ปอดทำให้เกิดอาการหายใจผิดปกติหายใจวายและเสียชีวิตได้นะครับ อันนี้คืออันตรายมาก ดังนั้นเนี่ยกลุ่มข้อสะโพกที่หักก็จะต้องให้ยากลุ่มที่ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดนะครับ ลิ่มเลือดของเราเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุ แต่ว่ามีหลักๆสามประการ ประการแรกก็คือ ในเลือดเนี่ยมันหนืดมากๆนะครับ ด้วยการอักเสบหรือด้วยความผิดปกติทางพันธุกรรมบางอย่างทำให้เลือดมันมันหนืดแล้วมันแข็งตัวง่ายนะครับ อย่างที่สองก็คือเป็นการอักเสบของผนังหลอดเลือดนะครับ พอมันอักเสบจากผนังหลอดเลือดมันก็จะทำให้บริเวณนั้นเกิดลิ่มเลือดได้ง่ายขึ้น อย่างที่สามก็คือถ้ามันไม่มีการเคลื่อนไหวของเลือดบริเวณนั้นนานๆ คือมันอยู่นิ่งๆนานๆนะครับ ก็อย่างเช่นคนที่กระดูกหักนี่แหละครับ ถูกไหมฮะเขาก็ต้องอยู่นิ่งๆนานๆ เพราะว่าเขาขยับเขาก็เจ็บนะครับ หรือว่าผ่าตัดเสร็จแล้วขยับก็เจ็บนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่เกิดลิ่มเลือดง่ายขึ้น และลิ่มเลือดพวกนี้เวลามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ลอยไปตรงไหนก็ได้ของร่างกาย ลอยไปที่ปอดก็ปอดอุดตันอะไรเงี้ย ก็เกิดปอดมันเสียไปแล้วหายใจไม่ได้ นี่ก็แย่เหมือนกัน นี่อันตรายมาก แล้วทำให้เสียชีวิตได้ด้วยนะครับ อย่างต่อมาก็คือ พอต้องให้ยาแก้ปวดในคนสูงอายุเนี่ยนะฮะ มันจะมีปัญหาเรื่องของการเพ้อนะฮะ ปวดเนี่ยก็ทำให้เพ้อได้นะครับ เพ้อหมายความว่ามีการสับสน ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาล มีอาการสลับกลางวันกลางคืนก็คือกลางคืนตื่นกลางวันนอน พูดอะไรไม่รู้เรื่องเห็นผีนะครับ หรือว่าบางครั้งจำใครไม่ได้เอะอะโวยวายอาละวาดอย่างเงี้ย พวกเนี้ยเกิดจากอาการที่เขามานอนผิดที่นอนที่โรงพยาบาลที่สถานที่ที่เขาไม่คุ้นเคยนะครับ เกิดจากอาการปวดซึ่งเขามีบริเวณข้อสะโพก หรือการที่เขาได้รับยาบางตัวโดยเฉพาะยาแก้ปวดชนิดที่มียากลุ่มมอร์ฟีนนะครับ ก็จะมีอาการพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วมันรักษาด้วยยาเฉยๆไม่ได้นะฮะ การให้ยาก็ให้เขาแค่สงบลง แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ตัวโรคมันหายเร็วขึ้นแต่อย่างใดนะฮะ นี่ก็เป็นอาการที่เราเจอมาจากข้อสะโพกหักได้นะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีโอกาสการติดเชื้อสูงมากขึ้นเลยนะฮะ เชื้ออะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการติดเชื้อปอดอักเสบ ปอดอักเสบนี่ก็คือมักจะเป็นการสำลักน้ำลายตรงคอหรือว่าอาหารเข้าไปในปอดอาจจะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ได้นะครับ แล้วพอมันลงปอดเนี่ยปอดอักเสบติดเชื้อขึ้นมารุนแรงนะครับ ก็จะหายใจวายต้องใส่ท่อช่วยหายใจเดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางคนมีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะ ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะมันก็จะอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะแล้วมันลามขึ้นไปที่ไตของเรา แล้วก็ลามเข้ากระแสเลือดเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ด้วยอีกต่างหากนะครับ ซึ่งพวกนี้อันตรายสุดๆไปเลยนะครับ หรือบางคนคือเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดเข้ามาโดยอาจจะผ่านทางผิวหนัง หรือบริเวณที่มีการบอบช้ำจากการที่เรามีกระดูกหัก แล้วพวกนี้วินิจฉัยยากมาก เนื่องจากว่าคนไข้อาจจะไม่ได้มีอาการตรงไปตรงมา การติดเชื้อในกระแสเลือดโดยทั่วๆไปเนี่ยมักจะมีไข้ถูกไหมครับ มีไข้ มีอาการทางระบบต่างๆ ซึ่งเชื้อมันเข้าเช่นปอดอักเสบก็จะมีอาการหายใจเหนื่อยหอบ มีอาการไอนะครับ หรือมันเข้าทางทางเดินปัสสาวะก็อาจจะมีปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะไม่ได้ ปัสสาวะไม่สุดนะครับ หรือปวดบริเวณท้องน้อยนะครับ ปัสสาวะออกมาแล้วมีเลือดปนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะพอบอกได้นะครับว่าเออน่าจะมีการติดเชื้อซึ่งน่ากลัวอยู่นะครับ แต่บางคนไม่มีอาการอะไรเลย คือมาด้วยอาการสับสนผุดลุกผุดนั่งอาละวาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วไม่มีไข้ด้วยนะครับ อันนี้จะทำให้หมอที่ดูแลเนี่ยวินิจฉัยไม่ได้ว่าเออตกลงประการเพ้อสับสนพวกนี้มันเกิดจากการที่เขาอยู่โรงพยาบาล การที่เขามีอาการปวดหรืออะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ ก็จะทำให้พลาดการวินิจฉัยพวกนี้ไปได้ ก็คือวินิจฉัยได้วิธีเดียวก็คือการเจาะเลือดไปเพาะเชื้อนะครับ ถึงจะสามารถบอกได้ว่ามีการติดเชื้อในร่างกายแล้วนะครับ ถ้ามีการติดเชื้อในร่างกายเข้าเลือดไปแล้ว หรือที่เราเรียกว่า sepsis septicemia พวกนี้เนี่ยอัตราการตายค่อนข้างที่จะสูงมากเลยในในคนไข้เหล่านี้ ต่อให้เราให้ยาถูกชนิดถูกเวลาก็ตามนะครับ ยังมีอัตราการตายที่ค่อนข้างสูง บางคนติดเชื้อพวกนี้เนี่ยเมื่อเช้ายังสบายดี ติดเชื้อตอนเย็นเสียชีวิตเลยนะครับ มันเร็วขนาดนั้นเลยนะ ต่อให้เราให้ยาให้พวกนี้นะครับ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย จะมีอาการอ่อนแออยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ คือมักจะเป็นคนที่อายุเยอะๆ แล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยเดินล้มแล้วพลาด แล้วก็กระดูกหัก แล้วก็ตามมาด้วยผลข้างเคียงพวกนี้เต็มไปหมดนะฮะ และต่อให้เรารักษาในโรงพยาบาล คืออ่าผ่าตัดข้อสะโพกเสร็จปุ๊บแล้วไม่มีอะไรในโรงพยาบาลกลับบ้านไปแล้ว ก็ยังมีปัญหาพวกนี้ตามมาได้อีกนะครับ โดยเฉพาะคนที่กลับบ้านไปแล้วเนี่ยไม่ยอมเคลื่อนไหว ไม่ยอมเดินด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ เช่น รู้สึกว่าปวดอยากจะนอนพักนะครับ เหนื่อยเพลียอยากจะนอนพัก หรือบางครั้ง รู้สึกว่า เรากลับมาบ้านแล้วทำไมเราจะต้องเราทำไมเราต้องลำบากจะต้องเดินเพื่ออะไรเราอยากจะนอนพักอย่างเดียวเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่ง หรือบางคนอาจจะมีอาการเพ้อสับสนอย่างที่ผมบอกต่อกลับไปอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ทำให้ตื่นเวลากลางคืนกลางวันก็ ไม่เอ่อไม่ตื่นกลางวันก็นอนนะครับ คนดูแลคนเฝ้าก็ เหนื่อยไปตามๆกัน เพราะคนดูแลก็จะต้อง ตื่นตามเขาถูกไหมครับ เพราะตื่นตามเขาบางทีเขาไม่รู้จักคนที่ดูแลเขาก็จะโวยวายขว้างของใส่อะไรงี้บ้างนะครับ ทำให้คนดูแลก็รู้สึกเอื่อมระอาไม่อยากจะดูแล ก็ยิ่งทำให้คนเหล่านี้เนี่ยมีปัญหาเข้าไปใหญ่ แล้วพอเขาเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาก็จะไม่เคลื่อนไหว พอไม่เคลื่อนไหวก็ เกิดอาการต่างๆที่ผมว่ามาทั้งหมดเลยนะครับ คือมีลิ่มเลือดได้ มีอาการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะได้ มีอาการติดเชื้อในปอดได้นะครับ หรือบางคนก็ พอขับถ่ายอุจจาระแล้วไม่รู้ตัวไม่ได้เช็ดนะครับ เชื้อมันวิ่งจากอุจจาระเนี่ยก็วิ่งวิ่งวิ่งไปอยู่ที่ทางทางเดินปัสสาวะ ก็ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้นะครับ บางคนมีอาการท้องผูกอ่า ท้องผูกนี่อย่าอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆนะครับ เพราะท้องผูกมากๆเนี่ยรุนแรงมากเข้ามากเข้ามากเข้าเนี่ย บางคนจะมีอาการเพ้อสับสนนะฮะ แล้วถ้ามันรุนแรงมากกว่านั้นก็คือเชื้อในอุจจาระของเราเนี่ยมันซึมผ่านลำไส้ใหญ่เข้ามาในกระแสเลือดก็ติดเชื้อในกระแสเลือดได้อีกโดยที่ไม่มีอาการแสดงทางช่องท้องแต่อย่างใดเลย ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วเราไม่ไม่ดูเหตุให้ชัดเจนนะครับ หรือบางคน พอเป็นแบบนี้ขึ้นมาเยอะๆก็จะมีปัญหาทุกอย่างปนกันอย่างที่ผมเมื่อกี้บอกไปปอดอักเสบทางเดินปัสสาวะอักเสบไตวายตามมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เยอะแยะไปหมดหรือบางคนไขกระดูกของเราเวลาที่มันหักไขกระดูกพวกนี้มันเป็นไขมันซะส่วนใหญ่มันหลุดเข้าไปในเส้นเลือดแล้วไปอุดที่ปอดโอ้ยอันนี้น่ากลัวมากเพราะว่ามันรักษาไม่ได้นะฮะ รักษาไม่ได้ ไขมันไปอุดที่ปอดเนี่ยเราทำได้อย่างดีก็คือพยายามผ่าตัดให้เร็วที่สุดอย่าให้มีการรั่วของไขมันมากไปกว่านั้นนะครับมันวินิจฉัยยากมากเลยนะครับภาวะนี้แล้วก็รักษาแบบประคับประคองและส่วนใหญ่มักจะไม่รอดนะมักจะเสียชีวิตถ้ามันเกิดภาวะนี้ขึ้นมาต้องแบบดวงไม่ดีจริงๆแล้วเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันหมอก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ซึ่งซึ่งผมว่ามันน่ากลัวมากในฐานะที่เป็นหมอวิกฤตบำบัดเวลาเราเจอเคสเหล่านี้เนี่ย เรา จะหนักใจมาก เพราะว่า เราต่อให้เราวินิจฉัยได้ ซึ่งมันยากมากอยู่แล้วในการวินิจฉัย พอวินิจฉัยได้มันทำอะไรไม่ได้นะฮะ มันทำได้แค่ภาวนาอย่าให้เป็นหนัก อย่าให้หัวใจเขาวายเลย เราก็คงจะต้องให้ยากลุ่มเนี้ยเพื่อจะให้มันทุกอย่างผ่านพ้นไปได้อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งน่ากลัวมากนะครับ หรือบางคน มากไปกว่านั้นอีกคือโรคเก่าๆที่เขาเคยเป็นมันกำเริบมาตอนนั้นแหละครับ โรคหัวใจ โรคหัวใจวาย โรคเบาหวาน โรคอะไรอย่างเงี้ย มันกำเริบมาตอนนั้นนะ ซึ่งน่ากลัวแล้วก็ทำให้เขามีอัตราการเสียชีวิตสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ในคนที่อายุเยอะๆเนี่ยดีที่สุดคือการป้องกันนะครับ ถามว่าป้องกันอะไรบ้างนะ ข้อแรกก็คือการที่จะต้องออกกำลังกายขา หลังให้แข็งแรงที่สุดนะครับ ออกกำลังกายในที่นี้ไม่ใช่การเดินนะครับ เพราะว่าบางคนมาบอกผมว่าเนี่ยเดินทุกวันขาแข็งแรง ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกนะครับ อันนั้นก็เป็นแค่การเดินธรรมดา แต่กล้ามเนื้อขาของท่านไม่ได้แข็งแรงขึ้นมามากขนาดที่จะสามารถป้องกันภาวะนี้ได้นะครับ ท่านจะต้องพยายามออกกำลังกายหลายๆอย่าง ซึ่ง ตรงนี้หาดูใน YouTube ต่างๆได้ แต่ว่าถ้าท่านเป็น member ช่องนี้ผมจะบอกวิธีในการออกกำลังกายและทำให้ท่านดูในช่อง member ไปเรียบร้อย ท่านก็ที่เป็น member ก็ไปลองดูทำแบบนั้นนะครับ แล้วขาของท่านก็จะแข็งแรงป้องกันภาวะนี้ได้นะครับ อย่างที่สองคือคนสูงอายุเนี่ยจะมีปัญหาใน ในแง่ของการควบคุมการทรงตัวนะครับ หรือว่ามีปัญหาทางด้านสายตา สายตาแล้วก็ขาเนี่ยมันจะไม่สมดุลกัน บางทีมองความแตกต่างของระดับพื้นไม่ได้ เช่นตรงไหนพื้นมันมีขั้นบันไดมีขั้นที่จะลงไปเนี่ยตาของท่านน่ะมองไม่เห็นเป็นสามมิติ มองเป็นสองมิติก็จะพลาดล้มตรงนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยตรงไหนของบ้านที่มีบริเวณแบบนั้นอยู่เนี่ยควรที่จะปรับให้มันเป็นพื้นที่ราบๆนะครับ ให้มากที่สุดนะฮะ และอย่าวางของเกะกะไว้ตามพื้น เพราะว่าคนเหล่านี้บางทีสายตาไม่ดีไปเตะโดนอะไรก็ล้มเลยนะครับ ในห้องน้ำอาจจะต้องมีราวเหล็กเกาะให้เขาจับไว้เวลาที่นั่งส้วมหรือว่าอาบน้ำอาจจะต้องมีราวพวกนี้ไว้ด้วย เพราะว่าถ้าเขา จับพลาดอย่างเงี้ยแรงไม่มีล้มลงไปทีนี่บางคนอาจจะไม่ใช่แค่ข้อสะโพกหักนะครับ อาจจะมีหัวไปฟาดหัวแตกเสียชีวิตได้เลยก็มีนะครับ แล้วที่สำคัญคือในอ่างอาบน้ำเนี่ย มันเป็นตัวที่คนล้มได้ง่ายๆนะครับ เพราะมันลื่นนะฮะ ล้างสบู่ล้างน้ำเนี่ยลื่นถูกไหมฮะ ก็จะหกล้มได้ง่าย ดังนั้นในคนที่อายุเยอะๆเนี่ย มีสองอย่างที่ควรทำ อย่างแรกก็คือติดแผ่นยางกันลื่นไว้ข้างในเลยนะครับ อย่างที่สองคือดีที่สุดมีเก้าอี้ไว้ข้างใน เก้าอี้อาบน้ำเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้นะ จะต้องเป็นเก้าอี้ที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ยึดติดไว้กับพื้นให้แน่นๆหน่อยนะครับ ไม่ให้มันเลื่อนไปไหนมาไหนได้ เพราะถ้ามันเลื่อนได้มันเปียก เลื่อนปุ๊บหงายหลังนะครับ ก็จะเป็นปัญหาได้นะครับ งั้นของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ การจัดสิ่งแวดล้อมให้ ให้ให้มันสะอาดให้มันปลอดภัยนะครับพวกนี้ควรจะมีตามขั้นบันไดต่างๆอย่าให้มีนะครับแล้วถ้าคนสูงอายุเดินตามขั้นบันไดต่างๆหรือว่าไปสถานที่ใหม่ไปเที่ยวนะครับก็จะต้องมีคนหนึ่งพยายามพยุงไว้ด้วยแล้วก็ให้เขารู้ว่าเออเนี่ยมันเป็นพื้นที่ต่างระดับนะระวังหน่อยนะครับมีคนเดินแล้วก็ดูของพวกนี้ให้บางคนตกท่ออย่างเงี้ยนะครับขนาดคนตาดียังตกท่อแล้วภาษาอะไรกับคนตาไม่ดีนะฮะ เราก็ต้องมาช่วยช่วยเหลือเขาในด้านพวกนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราป้องกันได้การออกกำลังกายการที่เราดูแลพวกนี้นะฮะนอกเหนือจากนี้มีอีกอย่างหนึ่งซึ่ง หลายท่านอาจจะอาจจะลืม นะครับคือคำหนึ่งก็คือการทานยาหลายๆชนิดในคนสูงอายุนะครับตอนที่ท่านอายุน้อยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับแต่ว่าถ้าท่านทานตอนอายุเยอะเนี่ยยาพวกนี้บางครั้งมันมีผลข้างเคียงที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่พอมันมารวมกันแล้วทำให้คนสูงอายุมีปัญหาเช่นปัญหาในด้านการมึนงงศีรษะนะครับปัญหาในด้านการนอนหลับปัญหาในด้านของความเครียดจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไปปัญหาความดันที่มันตกในในบางช่วงโดยเฉพาะเวลาที่ลุกยืนขึ้นมาเร็วๆเนี่ยคนอายุเยอะห้ามทำเด็ดขาดเพราะว่าโดยเฉพาะถ้าท่านแบบมองทีวีนานๆแล้วอยู่ๆลุกเนี่ยบางคนเวียนหัวนะครับรู้สึกเอ๊ะหน้ามืดเห็นดาวแล้ว คนอายุธรรมดายังเป็นได้เลยนะครับคนสูงอายุยิ่งแล้วใหญ่เพราะเขาเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่มักจะ เป็นลมแล้วล้มไปเลยนะครับดังนั้นการจะลุกจะเดินให้ช้าๆไว้ก่อนอย่ารีบเด็ดขาดโดยเฉพาะถ้าท่านนั่งมานานๆหรือนอนมานานๆให้ลุกขึ้นมานั่งนั่งสักพักแล้วค่อยลุกลุกแล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นก่อนอย่ารีบออกเดินไปเพราะไม่ฉะนั้นถ้าท่านเป็นแบบนั้นก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ท่านล้มได้นะครับน่ากลัวอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าถ้าท่าน พักผ่อนไม่พอดื่มน้ำไม่พอนะครับขาไม่ค่อยแข็งแรงยิ่งเป็นอย่างนี้ง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับความดันมันจะตกตอนที่ท่านลุกแล้วท่านก็จะเกิดอาการเป็นปัญหาขึ้นมานะครับ การนอนหลับพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หลายๆคนไม่เคยไปตรวจนะครับ โดยเฉพาะเราเจอว่าคนเอเชียเนี่ยเวลาสูงอายุขึ้นนะครับจะมีภาวะหยุดหายใจในขณะหลับนะครับโดยทางเดินหายใจส่วนบนมันอุดกั้นท่านไม่รู้ตัวนะครับบางคนมีอาการนอนกรนอันนี้อาจจะรู้ตัวง่ายหน่อยละแต่หลายๆท่านไม่มีอาการนอนกรนนะฮะจะมีแค่รู้สึกตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นหรือบางท่านมีการปัสสาวะบ่อยกลางคืนอ่าเนี่ย ตื่นมาหลายๆครั้งปัสสาวะบ่อยก็คิดว่าโอ้มันคงเป็นโรคต่อมลูกหมากโตเป็นโรคไตอะไรอย่างงี้มั้งแต่มันไม่ใช่ครับถ้าท่านหยุดหายใจในขณะหลับท่านก็จะปัสสาวะบ่อยเช่นกันน่านะครับหลายๆคนก็ไม่ทราบนะฮะดังนั้นทราบไว้หน่อยนะครับไปตรวจแล้วพอถ้าเจอเนี่ยท่านรักษาพวกนี้นะครับ แล้วท่านก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วพอพักผ่อนอย่างเต็มที่ภาวะพวกนี้มันก็จะลดลงนะครับอ่ายังไงก็ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเรื่องของข้อสะโพกหักมันไม่ใช่ปัญหาแค่ข้อสะโพกหักแล้วจะแก้ไขนะครับแต่มันเป็นปัญหาที่ มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วครับ แล้วจริงๆมันก็มีปัญหาอื่นซึ่งผมอาจจะพูดไม่ครบนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่มีปัญหานอกเหนือไปจากที่ผมพูดวันนี้เนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าบางคนเห็นสับสนว่า เอ๊ะ ทำไมสะโพกหักแล้วถึงเสียชีวิตเลยเหรอ ทำไมสะโพกหักแล้วติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิต อย่างเงี้ย ทำไมกลับบ้านแล้วอยู่ๆเป็นริ่มเลือดขึ้นมาเสียชีวิต มันเพราะอะไร มันก็เพราะเหตุผลที่ผมอธิบายไปทั้งหมดนี่แหละครับนะครับ ยังไงใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ